Snowboltz ร้านขาย Robux rate 5 ถึง rate 10 มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ดPARIWAT RBX กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมPARIWAT Roblox นะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่ในแมพโจโจ้ที่มีชื่อว่า N The Jojo Game นะครับผมนะ ก็ประมาณ2วันที่แล้วนะครับ ทางแอดมินนะครับได้ทำการเพิ่ม skin ของ Stand เข้ามานะครับผมเนาะผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้เช็ค Discord เลยนะครับนะ โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากเปลี่ยน skin Stand นะครับผมนะ เราต้องไปที่เมนูครับ แล้วก็ไปที่ Stand Select ครับผมนะ ไม่รู้ว่ามี skin กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่เลี่ยกันไปแล้วว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ The World ก่อนเลยนะครับ โอเคเสียงเกมดังแป๊บหนึ่งนะ โอเค คุณผู้ชมเห็นข้างบนนี้ไหมครับ มันจะเป็นที่เปลี่ยน skin นะครับผมสำหรับ The World นะครับ มีประมาณ8 skin นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละตัวเลยนะครับนะโอเค เดี๋ยวเราดู skin ตัวแรกกันเลยนะครับ ว่าเป็นตัวแบบไหนเนาะ โอเคสำหรับ skin แรกครับ โชว์เลย โอเคก็สีก็จะออกตัวสีดำนะครับ เป็น The World Greatest High เลยนะ เป็นสีดำอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนแปลงครับ แค่เปลี่ยนแปลงแค่ skin ของมันเนาะ ถือว่าเท่นะครับสำหรับตัวนี้ ใครที่ชอบเล่นตัวแนวนี้ก็ ลองเปลี่ยนตัวมาเล่นดูได้นะครับนะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอีกร่างหนึ่งกันเลยนะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นร่าง3อึ๊บ Retire เดี๋ยวดูซิร่าง2เป็นไง ร่าง2ก็จะเป็นร่างแบบแนว ออกสีเทาๆนะครับ แล้วก็เนื้อเป็นสีแดงเนาะ คืออะไรวะ สวยอะ โอเค ร่างมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน ไม่ได้เปลี่ยนตัวสิ เปลี่ยน skin ต่อไปก็จะเป็น skin ที่4นะครับ จัดไป ไหนดูซิ อันนี้ skin อะไรก็ไม่รู้ รู้สึกเริ่มจะไม่สวยแล้ว เป็น skin ออกสีน้ำตาลนะครับนะ สีเนื้อของ Stand เป็นสีน้ำตาลนะครับ ถือว่าดีอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยน skin ก่อน เลข4แล้วก็เลข5เลยนะ โอเค กดเปลี่ยนไปครับ โอเค เราเปลี่ยนแล้ว ไหน ดูซิ อันนี้ก็จะออกเป็นสีเทาๆเลยนะครับ สีเนื้อก็ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าสวยอยู่นะ โอเค เปลี่ยนตัวนะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ เดี๋ยวเราไล่ไปให้ดูทีละตัวเลยว่าตัวไหนมีบ้างนะครับ เลข6 โอเค เลข2 skin ครับสำหรับ The World นะ แต่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย ให้ดูไงให้ดู อันนี้ โอ้โห เริ่มหนักกว่าเดิม สีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สีอะไรก็ไม่รู้ สีไม่สวยเลยอะ โอเค เปลี่ยนเลยครับ น่าจะมีสีที่สวยกว่านี้นะ อ่ะฮะ เอาเลข6 แล้วก็เลข7ใช่ปะ อันนี้สีเดิมปะวะ โอเค อันนี้สีเดิม เปลี่ยนนะครับ โอเค เลข7 confirm ไป โอเค เยส อันนี้ออกสีน้ำเงินนะครับนะ ใครชอบสีน้ำเงินนี่บอกเลยถูกใจสัตว์ นะครับ ถูกใจจัดอะ ถูกใจแน่นอน สีน้ำเงิน นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสีตัวละครสุดท้ายเลยดีกว่า สีตัวละคร The World ไง สีสแตนไง ว่าสีอะไร ลุ้นกัน จัดไป ดูซิจะเป็นตัวแบบไหน อ่ะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ สีเทาแม่งสีเทาเยอะมากเลยนะ สีหยอกสีแบบเนี้ย เยอะมากเลย สีแบบนี้เยอะมากอะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวกันเลยละกันนะครับ ว่ามีตัวอะไรอีกไหม ต่อไปผมจะเอาเป็นคิงคิมสันนะครับ
キングクリムゾン。
มีเปล่าวะ น่าจะมีนะ เฮ้ย โอ้ ไม่มีหมดตัวนี้ โอ้ เสียดายจัง เอาเป็น GR แล้วกัน
ゴールドエクスペリエンスレクイエム。
เฮ้ย GR มี4 skin ว่ะ มี3 skin สิ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนอันที่2เลย เพราะว่าอันแรกมันเป็น skin basic ของมันนะครับ โอเค มี3 skin แล้วกันนะ สำหรับ skin GR นะครับ โอเค 1 2 3 เย้ อันนี้ร่างอะไรอ่ะ อันนี้ร่างแตกเหรอ อันนี้ร่างอะไรอ่ะ ทำไมดูไม่ค่อยแตกต่างจากร่างที่แล้วเลย ไม่รู้อ่ะ มันดูไม่ออกว่ะ งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน
ゴールドエクスペリエンスレクイエム。
สีให้มัน สีมันก็เหมือนร่างแรกครับ ไอ้ skin อันที่2เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนอันที่3เลยละกันเนาะ ดูสิ เฮ้ย สีเขียวอ่ะ เฮ้ย เขียวชมพูอ่ะ what the fuck คืออะไรวะ ทุกคนตอนเรากด V อ่ะ เนี่ย มันบูทเว้ย แล้วมันเล่าตัวเรามีกรอบทองด้วย เท่ว่ะ เฮ้ย มีท่าคิ้วขมวดด้วยเมื่อกี้ เนี่ย คิ้วขมวด โมโห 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 บูทให้พี่ โอ้ย เย้ย เย้ย รุนแรงมาก ฮึบ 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 โอ้ย เย้ย โคตรแรงเลย หมั่นไส้ นี่ไง โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งเลยครับ skin สุดท้ายผมว่า เอ้ย ไม่ใช่ใช่ อันนี้ไม่มี skin ด้วย โอ้โห ไม่เฟี้ยวเลย ไม่ใจเลยวะ
ゴールドエクスペリエンスレクイエム。
โอเค เดี๋ยวดูอันนี้ เย็ด อันนี้ขาวดำว่ะ คนดูโคตรสวยอ่ะ ดูสิ เฮ้ย ขาวดำสวยเจีย สวยงามมากเลยอ่ะ โอ้ใครเล่นใครเมนตัวนี้นี่ผมบอกเลยสุดยอด เจ๋งมาก สวยอ่ะ ขาวดำอ่ะ โอ้ ขาวดำนะครับ
お前が見ているものは確かに。
ว้ายเจีย ว้าย 1 2 3 1 2 3ว้า โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเลยนะครับ Sticky Finger ก็ไม่มี เคซี่ไดมอนด์มีไหม เคซี่มีปะ เคซี่ไม่มีว่ะ มี2ตัวเองเหรอ บ้าน่ะ
キラークイーン。
คิโลควีนน่ะ คิโลควีนก็ไม่มีครับ แย่แล้วคนดู ไวท์สเน็กอะ
ホワイトスネーク。
โอ้แย่แล้ว ไวท์สเน็กก็ไม่มี <laughs> สตาร์แม่น้ำอะ
スタープラチナ。
ยังมีแค่2ตัวเหรอที่เปลี่ยน skin ได้อะ ที่เหลือยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
ヘブンズ・ドアー。
โอเค น่าจะมีแค่2ตัวนะครับนะ ก็รอมันอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเนาะ น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ ปิดไงวะเนี่ย
ゴールドエクスペリエンスレクイエム。
ปิดไม่ได้ซะด้วย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยละกันนะครับ ถือว่าสอนเปลี่ยนสีไปด้วยเลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยเปลี่ยน skin ของตัว Stand นะครับผมนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยแหละครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ครับ สำหรับอยากเล่นแบบนี้นะ ก็ผมก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนะครับ เล่นในมือถือได้นะครับผม ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมครับ เจอกันครับ บ๊ายบายจ้า